ศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมทั้งนางทั้งแปดตน อยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบุรพานางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนนางแม่ธรณีผู้ลิงเห็น อยู่ทิศทักษิณนางแม่พระคงคานเสือสินอยู่ทิศหรดีนางเวทผู้มีราศีอยู่ปาชิมประเทศ นางมนทาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำมาจากอยู่ทิศอุดรนางเมฆอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานเหนื่อยจงพร้อมกันมาอนุโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศเป่าร้องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าตุลาลัย ตลอดไปจนถึงโสรัสสาพระภูมินทร์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทรทเวสสุวรรณพระเพชรสรุกันพระมาตุลี มหาราชทั้งสี่ดุสิตราเทวราชเรืองฤทธิ์ จุรสมหาปากฏนิมมานบรดีเพศพระจักฤทธิ์สารทิศทั่วทุกยำยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันหนึ่งวงศาคณาญาติ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ลมหายได้จากไปแล้วชาตินานก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติในบวรพระพุทธศาสนาซึ่งยังไม่ทราบข่าวสารอุปสรรค ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทวราชตนผู้วิเศษจงนำมาเพศไปบอกให้รีบมาโดยพลัน จะได้มาอนุโมทนาส่วนบุญในพร้อมกันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพยุดาเจ้าทั้งหลายทุกแรงลาราศี ขอจงมารวมพิธีการส่วนบุญ โดยข้าพเจ้าทั้งหลายในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั้นเถิด